อันกี้สาวชาวเวียดนามวัย 26 ปีทำงานที่ร้านชานมแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา เมื่อไม่นานมานี้เธอกลับกลายมาเป็นคนที่โด่งดัง ภายหลังจากที่นักแสดงตลกชื่อดังของเวียดนามได้ไปพบ และก็เข้าไปทำความรู้จักกับเธอ ความโดดเด่นสะดุดตาของเธอนั้นก็คือเอวคอดกิ่วของเธอนั่นเอง ที่เห็นแล้วต้องตกตะลึงเป็นอย่างยิ่ง รอบเอวของอันกี้นั้นมีขนาดเล็กมาก รูปทรงราวกับนาฬิกาทรายของจริง ก่อนหน้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง อันกี้นั้นเปิดเผยว่าเมื่อก่อนเธอมีน้ำหนักตัวมากกว่า 50 กิโลกรัม รอบเอวมีขนาดมากกว่า 60 เซนติเมตร หรือราวประมาณ 24 นิ้ว แต่ปัจจุบันน้ำหนักของเธอนั้นลดลงมาอยู่ที่ 37 กิโลกรัม รอบเอวก็ไปอยู่ที่ 46 เซนติเมตร หรือราวประมาณ 18 นิ้ว อันกี้นั้นเผยถึงวิธีที่ค่อนข้างจะไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพ จากเมื่อก่อนที่เธอนั้นกินวันละ 3 มื้อตามปกติ ก็ลดปริมาณการกินเหลือเพียงแค่วันละมื้อ หรือว่าบางครั้งก็ 2 วันต่อ 1 มื้อ โดยร่างกายที่เธอกินก็จะเป็นพวกผัก อกไก่ และผลไม้ งดอาหารประเภทแป้งมาเป็นระยะเวลากว่า 2 ปีแล้ว รวมทั้งต้องสวมชุดรัดรูป ลักษณะเหมือนคอเซ็ตที่เอวทุกวันเกือบตลอดเวลา จะถอดแค่ตอนกลางคืนก่อนเข้านอนเท่านั้น อันกี้ก็ยังเปิดเผยอีกว่า เธอไม่เคยมีปัญหาทางสุขภาพ ปัญหาเดียวที่เธอมีก็คือกางเกงชั้นในที่เธอต้องหาซื้อเป็นไซส์เล็กพิเศษมาก ซึ่งทำให้เธอนั้นต้องเสียค่าใช้จ่ายมากกว่าปกติ คลิปวิดีโอเรื่องราวของอันกี้นั้นถูกเผยแพร่ลงไปในเว็บไซต์ YouTube เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่เพิ่งถูกแชร์ต่อและก็เป็นกระแสไวรัลเมื่อเร็วๆนี้นี่เอง พร้อมกับคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา ในขณะที่หลายคนนั้นรู้สึกตกตะลึง ก็มีชาวโซเชียลจำนวนไม่น้อย กล่าวตำหนิว่ารูปลักษณ์ของเธอนั้นไม่เป็นธรรมชาติ พร้อมทั้งเตือนว่าการรัดเอวของเธอจนแน่นอาจจะส่งผลเสียต่ออวัยวะภายในของเธอในระยะยาว อย่างไรก็ตามแม้ว่าเอวของสาวเวียดนามรายนี้ที่ดูว่าบางมากแล้ว แต่ก็ยังแพ้ของสาวเมียนมาที่ก่อนหน้านี้กลายเป็นที่ฮือฮาด้วยขนาดนิ้วที่เล็กเพียงแค่ 13.7 นิ้วเท่านั้น